ลงชื่อเข้าใช้ ยูทูป ครับ ไปที่แอป จากนั้นครับ รูปโปรไฟล์มุมขวามือนะครับ กดเพื่อเพิ่มบัญชีครับ กดลูกศรเล็กๆ หรือว่าชื่อโปรไฟล์ของเราเนี่ย จากนั้นครับ กดเครื่องหมายบวกหรือว่าเลื่อนลงไปหาคำว่าเพิ่มบัญชีนะครับ แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ กดเครื่องหมายบวกคือการเพิ่มบัญชีครับ ถ้าไม่มีเครื่องหมายบวกให้กดเข้าไปใช้คำว่าเพิ่มบัญชีนะครับ จากนั้นครับกรอกอีเมลและเบอร์โทร ใส่รหัสผ่านเชื่อมโยงเข้าไปแล้ว มันกำลังทำหน้าที่นะครับ ตรงนี้ มันเชื่อมเข้าสู่แอป Google คือการเพิ่มบัญชีในเครื่องของเรานั่นเองครับ ใส่รหัสลงชื่อเข้าใช้ให้ถูกต้องครับ จะมีบัญชี Google เพิ่มเข้ามาในเครื่องของเราและ YouTube มันก็จะมีโปรไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ นี่สามารถสลับบัญชีได้เลยนะครับ กดรูปโปรไฟล์สลับบัญชีก็บัญชีล่าสุดก็น่าจะอยู่ด้านล่างท้ายสุดนะครับ เมื่อคลิกก็คือการสลับบัญชีไปใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสอนการยืนยัน YouTube ในขั้นตอนต่อไปนะครับ